ขอโทษครับนี่คือโทษฐานที่แบนเทลกูขอให้กดเจอในเกมมาได้ดีน้อง
มันพิมพ์มาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องทรมานให้ยับเลย
สร้างฮ่าๆเลยดีกว่าเนี่ยแขนจัดเลยเอาไปน้องได้ดิมึงท้ากูขนาดนี้เนี่ยต้องจัดแล้วแหละ
ตีแบบนี้ต้องโดนส้นตีน
ไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างเรียบร้อย <laughs> มันตายตัวไหนเราเราพิมพ์บอกมาได้ว่ามันตายกี่ตัว ไปนี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ตาย โอ้ห้าห้าเอ็ด ของนำแล้วปากอย่างดีเอาไอ้เฮียก็มึงไม่ไอ้นี่เองล่ะ มึงเอาไอ้เกมไหมล่ะ มึงเอาไอ้เกมมาลายสัตว์ มาดิไอ้เฮียนี่มึงเอาอีกก็ได้ ได้มึงเดี๋ยวมึงรู้
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไป อ้าวบูหาย ไอ้เฮียเอาโหแม่งเอาไปหมดเลย ไอ้เด็กเปรตโอ้โหเฮียมาอะไรเยอะแยะวะกูไปกูไประวัง สวย โอ้ยโอ้ยแม่ ไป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  ตายเฮียเรียบร้อย โอ้โหอะไรกันเนี่ยคุณโดนหนักจังเลยอ่ะอุ้ยโดนอุ้ยเฮียกูตายได้เนี่ย ไม่ต้องแลกว่ะมา ก็มาก็มาดิก็มาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเลือดโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเลือด โอ้ย ไอ้อาร์ตเฮียเกือบไปกูอุ้ยมึงมาแบบกูฉิวเฉียดเลยอะ ไอ้สัตว์อาร์ตยอดมากมึง ขอโทษครับ กูบอกแล้วอย่าแบนเทล นี่คือโทษฐานที่แบนเทลกูขอให้กดเจอในเกมอ่ะนี่มีคนแค้นว่าได้น้องได้ดีครับได้ดีน้องเฮีย <laughs> น้องเลยอะ <laughs> เอาเด้ ขอให้กดเจอกันอีกเกมหนึ่งนะมึงไม่ได้ต่อยกูเลยแลนไอ้เหี้ย
มันพิมพ์มาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องทรมานให้ยับเลย
สร้างฮ่าๆเลยดีกว่าเนี่ย มันแค้นน่ะดูดิเฮ้ยเราย้ำแค้นมันปะเฮียแค้นจัดเลยเอาไปน้องได้ดิเฮียมึงท้ากูขนาดนี้เนี่ยต้องจัดแล้วแหละมา เมื่อคุณแค้น เดี๋ยวเราจัดให้ แค้นหนอ ไปอยู่ทีมเดิมดิเฮียไปไปไปสลับกันสลับกัน นี่นามอะไรเนี่ยโอ้ มึงไม่เอาทีมเดิมมาไอ้ควายโอ้ยกระโปรงมึงแรงแพ้เลยไหนดูดิแรงอะไรเนี่ย โอ้โหมึงแรงแพ้เองไอ้เหี้ยแม่งเก็บแรงไว้แดกข้าวเออนะอาทีมอากูให้มึงทีมใหม่ก็ได้ ทีมใหม่ก็ได้อามึงไปเอามามึงไปหามา ไอ้เหี้ยมันเล่นแพนด้าไอ้เหี้ยมันเล่นแพนด้ามันเล่นแพนด้า เอา fighter มาเดี๋ยวใครท้ากูอีกรอบนะมึงโดนแน่ห้าหนึ่ง เอาแพนด้าเอาแม่ร้องออกจากเกมเลยไอคนที่มันอยากเล่นต่อคือแพนด้านะคือแล้วแหละแต่ว่ามันเปลี่ยนไปเล่นแพนด้าไงกวนตีนหนอ
กูตีนแบบนี้ต้องโดนส้นตีน
เข้าใจเปล่า ฮะไอเด็กเหี้ย ไอ้ด้าล้างไอ้ด้าล้างอ่ามาแพนด้าแพนด้าแพนด้าอยู่ล้าง ได้อยู่ล้างให้เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตูด โอ้ยตายทีเดียว โอ้โหเหี้ยเพื่อนมันตายก่อน เหี้ยซิวมั่วเหี้ยเรียบร้อย <laughs> กลับบ้านไอ้น้องตายแล้วหนึ่งตัวโอเค มันตายตัวไหนเราเราพิมพ์บอกมันได้ว่ามันตายกี่ตัว ไอ้นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ไอ้ซิวไอ้ซิวไอ้ซิวก่อนไอ้ซิวก่อนไอ้ซิวก็เปรี้ยวๆอยู่ เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆไปคู่เลย ไปไหนไปนะเนี่ยหนีหนีหนีเอ้ยไปจะฟาร์มต่อไปจะฟาร์มไม่ให้ไม่ให้ฟาร์มไม่ให้ฟาร์ม ไม่ให้ฟาร์มไอ้เหี้ยเออเอาเลยเอาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว แอ๊กแอ๊กกูยิงเองตายสัตว์ เฮ้ยมันจะเล่นกูเฮ้ยเอาเร็วเร็วเลย กูยิงแรงอะกูยิงโคตรแรงเลย อะไรอะทำอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยกูตายไอ้สัตว์เล่ต่อยกูเฮีย เฮียเล่ต่อยกูมึงกล้าไม่ได้ เออเฮียแหลดหัวคุย สาม นับสามด้วยสามแล้วมันจะตีดาร์กมันจะตีดาร์ก นี่กูเอาบูดีกว่า ดาร์กกูให้มึงนี่ อ้าวสามสี่สี่แล้วสี่แล้ว สี่ สี่ สี่แล้วนะเต็ง โอ้ห้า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 แล้วห้าแล้ว โอ้แล้วดูทาร่ากูไล่ อ้าวห้าเฮียรังแกเด็กจัดเลยอะห้าแล้วฟ้องแม่แล้วแม่ เฮียมันฆ่าได้หนู ดูไอ้เทียวยิงโคตรแรง โอ้ยจะดาวได้ตายโอเคหก โอ้ยเหยียบพื้นแรง แรงเฮียอะไรไรเวนตายไป อ้าวหก อ้าวหก กวนตีนเหรอ กวนส้นตีนกูเองอะ สร้างห้องนี่แน่จริงสร้างห้องสร้างห้องนี่ไงสร้างห้องไหมล่ะ หรือสร้างห้องหรอ เจ็ด เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วของนำแล้วปากอย่างดีเอาไอ้เหี้ยก็มึงไม่ไอ้นี่เองล่ะ มึงเอาไอ้เกมไหมล่ะ มึงเอาไอ้เกมเปล่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูให้เรียกกับบอทรอบเนี้ยเดี๋ยวกูให้บอทเลย มึงเอาไอ้เกมอะไรสัตว์ มาดิไอ้เหี้ยนี่มึงเอาอีกก็ได้ ได้มึงเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวมึงทีเนี้ยมึงบอทบอทสี่เดี๋ยวมึงดู กูชวนมึงคนเดียวเลย ไอ้เด็กเหี้ยนี่มันไม่ยอมมาได้กูจัดให้เลย พี่จัดให้พี่ว่าง อุ้ยเกือบตายนิดเดียว กลับบ้านมาแล้ว เออโอเคไอ้เหี้ยซิวจะล้วงกูไอ้ซิวจะล้วงกูซิวจะล้วงกูว่ะไอ้เหี้ยพี่บอกมัน แปด เฮ้ยไอ้ด้า skill หมดแล้ว ไอ้ด้า skill หมดแล้ว ไอ้เหี้ยกูยิงใครวะ กูโดนซิวเล่นอยู่กูโดนซิวเล่นอยู่แต่ซิวตายแล้วไปไหนไอ้ด้าไปไหนแล้ว เออก้าวแม่งโดนขาป้อมเลยรอมันเกิดครับรอมันเกิดแล้วฆ่ามันต่อเอาแพนด้าครับเอาแพนด้าต่อครับเอาแพนด้าต่อครับ อือ พอพอถอยเลยเฮ้ยถอยถอยฆ่าแพนด้าได้ถอยเลยพอเราฆ่าแพนด้าตัวเดียว อันนั้นนั่นนั่นนั่นไอ้ไอ้นี่ เอ้ยบอบอบแบบแบบ โอเคไอ้มวยขแมแอก เอาแพนด้ามาแพนด้านี่แพนด้านี่ แพนด้าโดนกูอยู่แพนด้าโดนกูตายตายถอยเลยถอยเลยถอยเลย สิบเอ็ด ตายปะ โอเคถอยเลย <laughs> ถอยถอยถอยพอพอถอยแล้วถอยแล้วสิบสอง เที่ยวแม่งปากดีจัดเลยนะ ใครไม่อยาก ตาย เออกูจะฆ่าแพนด้าไอ้ควายออกมา มามึงออกมาดิ มีเพื่อนคุ้มกันป่ากระบาลเฉยๆหรอกเนี่ย เพื่อนคุ้มกันด้วยสัตว์เกมมันเล่นห้าคนนะเนี่ยได้เดี๋ยวเกมหน้ามึงได้เล่นคนเดียวแล้วไอ้เหี้ยเอาเกมเบา พิมพ์บอกมัน <laughs> เฮ้ยเกมหน้าเกมหน้าให้มันคนเดียวแล้วเรากดเลยนะ อืม มึงกดหยุดหาพ่อมึงเลยฟัน จบเลยจบเลย เฮ้ยจบเลยจบเลยเลยจบเลยเดี๋ยวเอาไอ้ตัวเอาไอ้นี่ เอาเกมหนึ่งไอ้เกมเนี้ยเกมเนี้ยเกมเนี้ยเดี๋ยวมึงรีบเข้าห้องนะ เดี๋ยวมึงรีบเข้าห้องนะ
Da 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 da.
ไป เฮ้ยเร็วเร็วรีบเลือกตัวรีบเลือกตัวไอ้เหี้ยเอาแหละทีนี้แหละมึงได้ตายคนเดียวแน่ไอ้เหี้ย มึงเตรียมตัวไป ไม่ต้องฟาร์มไปฆ่ามัน อย่าลองนะ ปัญญาอ่อน <laughs> ปัญญาอ่อนหนอเอามาในป้อมมาเลยไอ้สัตว์เข้าไปเลยเอามาดิไอ้สัตว์สู้เปล่าสู้เปล่าสู้เฮ้ยมันสู้ด้วยเหี้ยเอาดิสู้เหรอไอ้สัตว์สู้เหรอมึงสู้เหรอสู้มือด้วย เออนะเอาอีก โอเค ไหวไหวไหวมึงไหวกูไม่ไหว <laughs> เฮ้ยแต่จะยาวอยู่ในบ้านเว้ย มึงไหวกูไม่ไหวเฮียกูฮาเลยไอ้สัตว์ ไหวดิ ไหวดิว่าไหวดิไอ้สัตว์มึงไหวมึงไหวมึงไหวสู้อยู่สู้อยู่เออแม่งเป็นกูกูกดออกเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรมันจะซื่อขนาดนั้นวะ ฮะอะไรมันจะซื่อขนาดนั้น เป็นกูกูกดออกเลยไอ้เหี้ย มันก็ตายไปไอ้ควายตายต่อไปมึงอะ คราวหน้าอย่าซ่าเข้าใจไหมยอมยังบอกมันแม่งยังไม่ยอมไอ้เหี้ยโหมึงนี่ดื้อด้านจริงเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเอา
Five minutes later.
โอ้ยเหี้ยพอแล้วสงสารมันน่ะไม่ต้องหนึ่งหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยแค่นี้ก็พอแล้ว แม่งดูก็ดูโคตรซื่อเลยฮะ ใครเล่นอะไรก็เล่นเนี่ยเป็นกูกดออกอะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเป็นบอทเนี่ย เอาให้ตาย เอาอีกนาฬิยา โอเค เก่งมาก สุดจริง เฮียไม่ออกด้วยอ่ะสุดยอดว่ะแม่งกูนับถือมึงเลยอ่ะไอเวนจริงๆนะเป็นกูกูกดออกอะเนี่ยแม่งกูแกล้งขนาดนี้แล้วมึงยังไม่ออกอีกอ่ะไอ้เหี้ยโหแม่งสุดยอดว่ะ น้ำใจอ่ะความสปอร์ต เออ <laughs> ชีวิตต้องสู้ ทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทอง พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ประชาชนเดินดิน ชีวิตต้องสู้นะ เออดึงมันมาเอานาตยา ในความลัง เพื่อคนที่อยู่ข้างล่าง เออ <laughs> มึงดูมันพิมพ์มาเลยเฮียคนนางสารเลยสัตว์ มันบอกเออโอเค กูยังสบายดีอยู่กูอือ กูฆ่าบอทรอกันแล้ว อุ้ยเฮียอุ้ยเฮียละเฮียละเฮีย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  ไอ้เฮียหมีกัดกูตายอีกแล้วไอ้ห่วย โอ้ย เอาเกมเปล่าเอาบอกมันเอาเกมเปล่า <laughs> แล้วแต่เนี่ยเฮียแล้วแต่ดิ พอแล้วพอแล้วกูสงสารมึงอะพอแล้ว คราวหน้าอย่าซ่าอีกนะไอเด็กเฮียเข้าใจไหม พอละพอละแม่งปานีมันหน่อยนะ อ่าเอามามาอยู่ทีมเดียวกูเลยอ่ะเดี๋ยวใครเล่นเข้ามานะครับอ่ะให้มันอยู่ทีมเดียวกูเลย